Damn, won't you get a hub paradise? Something more than a store with a pair of Nikes that we probably can't afford cause the wearing price. So.
สวัสดี กันอีกรอบนะฮะผม วันนี้เป็นวันเสาร์เย็นๆนะครับ ก็ มาตลาดรถไฟนะครับ ว้าว ซี บี สามร้อย ซี บี อาร์ ครับ ก็จะมาดูปลอกแฮนด์ครับ มาดูนะครับ ยังไม่ได้ซื้อนะ เงินเดือนยังไม่ออกครับ ออกพรุ่งนี้ มาดูก่อนว่า มีกี่ ยี่ห้อมีกี่ราคากัน จะได้เลือกนะ แต่ผมมองของริโซมานะพันกว่าบาทสองพันครับ มีอะไรต้อง เปลี่ยนเยอะเลยครับ รถ โซ่สเตอร์หน้าหลัง ต้องเปลี่ยนยกชุดเลยฮะ รถติด รถติด <laughs> อ่า ขวามือก็ตลาดรถไฟแล้วครับศรีนครินทร์นะครับ ถึงแล้ว รถ เริ่มเยอะครับ ขอบคุณครับ นะฮะ นี่ก็ซีคอนสแควร์ครับ อยู่ด้านหลังซีคอนนะ ถ้าคนไม่เคยมา แต่น่าจะเคยมาแล้วนะ เผื่อคนต่างจังหวัดอาจจะยังไม่เคยมานะครับ บอกไว้ครับ ศรีนครินทร์นะฮะ เอ้า เอ็ม สแลช หาย ลืมบอกมาเลยครับ มากับ เอ็ม สแลช ครับ พี่อาร์ต อีกคันหนึ่งฮะ อยู่ด้านหลังครับ มาแล้ว มาแล้ว ทั้งห้างทั้งตลาด รถเลยเยอะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ต้องพูดถึง ปาร์ตี้ครับ <laughs> ปาร์ตี้รถฮะ เห็นแวบๆข้างหลัง แซด เอ็กซ์ สิบ ป่าวะ หน้าเขียวๆมาเลย <laughs> เหมือน แซด เอ็กซ์ สิบ เลยเมื่อกี้ ไปครับ ไปครับ ค่อยๆแย่ไปครับ เย้ย อ๋อไม่ใช่ครับ นินจาสามร้อยครับ มองไงเป็น แซด เอ็กซ์ สิบ วะ <laughs> ไอ้ยะ โอเค หลุด เดี๋ยวไปติดหน้าตลาดต่อ อ๋อ อื้อหือ ไทยอา โคตรแหลม เจอน้องๆครับผม โย่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทายู ว่าไง ไปไหนกันมา
กำลังจะ
กำลังจะมากดตุ๊กตา
กำลังจะไปกับพี่ครับ
ตุ๊กตาอะไรวะ ตุ๊กตาอะไร เฮ้ย ยางซึมอยู่ยางรั่ว
เอาเหรอ เชียร์แล้ว
จะเปลี่ยนยางแล้วเนี่ย
อ๋อจะไปเปลี่ยนยางเหรอเนี่ย
มาดูอยู่ จะมาดู จะมาดูปลอกแฮนด์ตลาดรถไฟ
ฮะ
อ๋อร้านไอ้โมดี้ป่ะ
เออ แต่ยังไม่ซื้อนะ เงินยังไม่ออก <laughs> ดูเฉยๆเอาเหรอ
เดี๋ยวนินจาก็ไปทำร้านนั้นแหละ
เฮ้ย รถติด รถติด เออ เจอน้องๆนะ รู้จักกันตั้งแต่ทริป บางแสน ของพี่หลีโมโตบิ๊กไบค์นะฮะ ก็รู้จักกันมาจนถึงตอนนี้ครับ มิตรภาพดีๆครับ พี่ลวดลบ อ้าวชน <laughs> พี่เขาไม่เห็นครับ ไม่ว่ากันนะ ผม ผมมาเร็วด้วย โอ้ เสียงโซ่นี่ดังกว่าเสียงท่ออีกนะตอนนี้ จะไหวปะเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงร้านนี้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  ดีครับ เกือบเลย ถึงแล้วครับผมขอเข้าไปดูในร้านกันนะ พี่เขาอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ ได้อยู่พี่ราคาไม่แรง ปลอกแฮนด์หกร้อยเก้าสิบเอง แต่ยังไม่เอาตังค์ไม่พอเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ เปลี่ยนทีเดียวเลยโซ่สเตอร์ด้วย นี่สัตว์เก้าร้อย กินอะไรก่อนบ้าง ข้างในตลาด ปะผมมีที่จอดไม่เสียตังค์ เดี๋ยวเราจะไปจอดบ้านน้องผมฮะ ขับนินจาหกห้าศูนย์ครับ จอดแบบไม่เสียตังค์ฮะคนอื่นมาจอดไม่ได้นะครับไม่รู้จัก <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บ ซีอยู่บอ ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่อ่ะ ซีไปไหนวะ ไม่เป็นไรรอมาแป๊บเดียวครับเดี๋ยวหาอะไรกินเสร็จแล้วก็ไปครับ ไปโซนของกินกันดีกว่า ตอนนี้เรามาหาอะไรกินนะครับ <laughs> หิวครับผม โซนนี้เป็นโซน ขาย เป็นของกินนะ เต็มครับ แดกไม่ถูกนะครับเลือก <laughs> อ้าวของโปรด ซูชิ
อยากกินว่ะ
แต่คนเยอะ
เนี่ย หลังทำกินก็ได้
<laughs> ทำเป็นเหรอพี่
พี่เคยทำอยู่เป็นเชฟอยู่เออ
อ๋อใช่เหรอ เฮ้ย
สุขุมสุขุมวิทเนี่ย
ข้าวญี่ปุ่นแพงวะ
ร้อยกว่าบาท อยู่เอาสองโลห้าโลหาไทย
อ๋อ เดี๋ยววันไหนทำกินกันดีกว่าพี่
ได้
เดี๋ยวไปซื้อหาซื้อที่ไหนไม่รู้
แมคโคร
มีเหรอ
มี มีทุกอย่าง
โอเค
ครบเลย
จัดไปถ้างั้น โคตรขนมใสครับ ถ้วยหนึ่งกินคนเดียวถ้าไม่หมดฮะ
นี่เคยที่จะทำขายอยู่ตรงตลาดหน้าบ้านเราอ่ะ
อ๋อใช่เหรอ
เออแต่ว่าไม่มีคนมาขายแล้วแล้วก็อยู่ไม่รอด
อ๋อ
เจ๊งไม่มีคนกินตลาดบ้านเราอ่ะ คนมันกินน้อย ยากเหลือเกินเล้งเล้ง
จอมพลังมั้ล่ะ
หมดเหรอ
<laughs> ชุดเล็กไงชุดเล็ก
ร้านที่ที่แลทูนมันแข่งกันนะได้เงินรางวัลโอ้โห
<laughs>
วันนั้นมากินกี่คนสี่คนพี่ยังกินไม่หมดเลย
Let's all go to sleep, just to dream a day where your clouds ain't gray and you're miles away.